สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่บริเวณแยกเกียกกาย ด้านขวาก็เป็นถนนประชาราษฎร์
นี้ไปวัดแก้วฟ้าท่าเรือเกียกกาย
ด้านซ้ายนะครับเป็นถนนสามเสน แล้วก็มีถนนที่ผมยืนอยู่ เป็นถนนทหารนะครับ มาตัด ตรงไปก็เป็นท่าเรือเกียกกาย ไปวัดแก้วฟ้าจุฬามณีได้ คลิปนี้จะพามาชมการก่อสร้างสถานีรัฐสภา ซึ่งอยู่ในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก โดยกิจการร่วมค้า ซีเคเอสที-พีแอล เป็นผู้รับจ้างออกแบบและก่อสร้างอุโมงค์ทางวิ่งและสถานีใต้ดิน ในสัญญาที่หนึ่ง ช่วงเตาปูนไปจนถึงหอสมุดแห่งชาติ ซึ่งขณะนี้มีความคืบหน้างานก่อสร้าง สิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับเหมานะครับ ก็ได้ปิดเบี่ยงจราจรบนถนนสามเสน ตั้งแต่แยกเกียกกาย จนไปถึงบริเวณหน้ากองพันทหารม้าที่สี่ กองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์ ช่วงเวลาทั่วไปนะครับ รถที่มาจากแยกเกียกกายจะมุ่งหน้าไปทางบางกระบือ ก็จะไปได้สองช่องทาง รถที่มาจากบางกระบือ มาทางแยกเกียกกายนะครับ มาได้หนึ่งช่องทาง แล้วถ้าเกิดเป็นเวลาเร่งด่วนนะครับ ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาจนไปถึง สิบแปดนาฬิกา จากเกียกกายนะครับ จะมุ่งหน้าไปแยกบางกระบือ ก็จะไปได้หนึ่งช่องทาง ส่วนรถที่มาจากแยกบางกระบือ มุ่งหน้าแยกเกียกกาย ก็จะมาได้สองช่องทาง ช่วงที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ก็คือเวลาเร่งด่วนนะครับ รถที่มาจากบางกระบือ มุ่งหน้าเกียกกาย ก็จะมีสองช่องทางนะครับ แล้วส่วนรถจากเกียกกายจะไปแยกบางกระบือ ก็ตอนนี้เหลือหนึ่งช่องทางปัจจุบันงานก่อสร้างนะครับ ก็อยู่ระหว่างดำเนินการรื้อย้ายสาธารณูปโภค ท่อประปาต่างๆนะครับ แล้วก็ระบบสายไฟสายสื่อสาร และการก่อสร้างกำแพงกันดินสำหรับงานก่อสร้างสถานีรัฐสภา ตัวสถานีนะครับ ตั้งอยู่ด้านหน้าของรัฐสภาแห่งใหม่เลย สถานีรัฐสภาก็เป็นสถานีแบบใต้ดิน เรียกว่าเป็นสถานีแรกของโครงการเลยนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งก็จะอยู่ใต้ถนนสามเสน ทางขึ้นลงก็จะมี สี่ จุดด้วยกัน จุดที่หนึ่ง หัวมุมแยกเกียกกาย ถนนสามเสนฝั่งขาเข้า จุดที่สอง หน้ากองพันทหารม้าที่สี่ จุดที่สาม หน้ารัฐสภาแห่งใหม่ และจุดที่สี่ หน้ารัฐสภาด้านหัวมุมแยกเกียกกาย ก็มีทั้งหมด สี่ จุดด้วยกันนะครับสำหรับทางขึ้นลงสถานี โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลเมตร แบ่งเป็นโครงสร้างใต้ดิน สิบสี่จุดสองเก้า กิโลเมตร มีจำนวน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งแบบยกระดับ เก้าจุดสามสี่ กิโลเมตร อีก เจ็ด สถานี แนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษก เริ่มต้นจากจุดเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ที่สถานีเตาปูน ไปทางด้านทิศใต้ เปลี่ยนเป็นเส้นทางใต้ดิน เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทหาร ผ่านแยกเกียรติกาย เข้าถนนสามเสน ผ่านสถานีรัฐสภา สถานีสี่ย่าน สถานีวชิรพยาบาล สถานีหอสมุดแห่งชาติ สถานีบางขุนพรหม เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพระสุเมรุ ผ่านสถานีผ่านฟ้า ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีส้ม เข้าถนนมหาชัย ผ่านสถานีสามยอด ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อสายสีน้ำเงิน ผ่านถนนจักรเพชร ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้า เข้าสู่ถนนประชาธิปก ผ่านสถานีสะพานพุทธยอดฟ้า ลอดใต้วงเวียนใหญ่ เข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ผ่านสถานีวงเวียนใหญ่ จุดเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีแดง หัวลำโพงมหาชัย ผ่านสถานีสำเหร่ ลอดแยกมหาสวรรค์ เปลี่ยนเป็นทางยกระดับที่สถานีดาวคะนอง เข้าถนนสุขสวัสดิ์ ผ่านสถานีบางปะแก้ว สถานีบางปะกอก สถานีแยกประชาอุทิศ สถานีราชบูรณะ สถานีพระประแดง ไปสิ้นสุดที่สถานีครุใน มีศูนย์ซ่อมบำรุงย่อยและจุดจอดรถไฟฟ้าข้างด่านเก็บค่าผ่านทางบางครุ ถนนวงแหวนกาญจนา ก็เป็นภาพล่าสุดนะครับสำหรับงานก่อสร้างสถานีรัฐสภา อยู่ในช่วงดำเนินงานรื้อย้ายสาธารณูปโภคและก็ก่อสร้างกำแพงกันดิน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ